มีมีใครเคยได้ยินเพลงนี้มาก่อนไหม มีไหมครับ เงียบหมดเลย เพลงโบราณเกินไปใช่ไหมสไตล์ก็ไม่ใช่ด้วยใช่ไหม เออ เพลงนี้ชื่อมันคือ You're A Lady นะครับ คือ you เอ่อคุณเป็นสุภาพสตรีอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ เอ่อสำหรับผมนะ คือตอนแรกไม่ได้ตั้ง คือตอนฟังสองสามรอบแรกนี่ไม่ได้ตั้งใจจะฟังเนื้อเพลงหรอก แต่ว่า แค่ว่าจะเอามารู้สึกว่าทำนองมันอกมันทำนองมันเพราะดีก็เลยกะว่าจะเอามาให้ให้ฟัง แต่ว่าเออพอไปอ่านเนื้อเพลงปุ๊บรู้สึกว่าเออเฮ้ยเนื้อเพลงเขาเขียนโอเคเลยแหละ เอ่อพออ่านเนื้อเพลงจบพยายามตีความหมายอะไรเงี้ยคำแรกที่ผมนึกถึงในหัวผมนะคือคำนี้นะ รู้จักคำนี้ไหมครับ humble แปลว่าอะไรอ่ะรู้จักไหม
ถ่อมตัวป่ะ
เออ humble แปลว่าถ่อมตัวนะครับ รูปคำนามของคำว่า humble ก็คือ humility นะครับ อันนี้เป็นรูปคำนาม humble มันหมายแปลว่าถ่อมตัวเจียมตัวอะไรแบบนี้นะครับ ผมว่าคนเขียนเพลง เอ่ออันนี้เขียนแบบเชิงมันคือมันเป็นเพลงรักเลยนะ แต่เป็นเพลงรักแบบดูแบบเออเจียมเนื้อเจียมตัวดีนะ แล้วก็ ไม่ ไม่คาดคั้นอ่ะเออเดี๋ยวลองลองดู อ่ะดูดูไอ้นี่ก่อนนะสองสองอันแรกนี่ก่อนนะ เอ่อ now the evening has come to a close ก็บอกว่าเนี่ยค่ำคืนนี้นะกำลังจะจบลงแล้วนะ โอเคนะครับ evening นี่อย่าไปนึกว่าเป็นเย็นอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า evening นี่จริง ๆ มันคือ เอ่อ แบบสักห้าหกโมงเย็นจนถึงนู่นนะสองสามทุ่มอะไรเงี้ยนะครับ อ่านี่บอกว่านี่ค่ำคืนนี้นะกำลังจะจบลงแล้วนะ come to a close นะครับ has come นี่ก็เป็น perfect tense ใช่ไหม จะจบลงแล้วนะ and I have had my last dance with you นะครับ แล้วฉันก็มีเนี่ยฉันก็ได้คือ I have had นี่แปลว่ามันมันจบไปแล้วนะ แต่ว่าเอ่อเป็น perfect tense นะครับ ก็แปลว่าจริงๆการกระทำมันจบไปแล้วแหละ แต่ผลของมันยังคงอยู่ผลในที่นี้ก็คง ผลในที่นี้มันหมายถึงว่าไอ้ไอ้ที่เขาพูดว่ามันเป็น last dance มันคือเป็น last dance แล้วมันก็จะคงอยู่ในสภาพนั้นต่อไปในอนาคตใช่ไหม ก็คือเนี่ยแล้วก็ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันได้เต้นรำกับคุณนะครับ อีกสองบรรทัดนะครับ On to the empty streets we go บนถนนที่ว่างเปล่าที่เรากำลังเดินไปด้วยกันอยู่เนี่ยนะ It might be my last chance with you เอ่อมันก็อาจจะเป็นครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันได้อยู่กับคุณอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อเดี๋ยวนะจะบอกว่าสังเกต tense ในการเขียนเพลงนี้มันจะเป็น tense ที่เป็นปัจจุบันนะครับ ที่เราเคยคุยกันว่าถ้าเป็นเรื่องเล่าใช่ไหมถ้าเป็นข่าวถ้าเป็นเนื้อเป็นเพลงเงี้ยส่วนใหญ่บางทีมันจะเป็น past tense ใช่ไหมเพราะว่ามันพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้ว แต่แต่เพลงนี้มันให้อารมณ์ว่ากำลังกำลังอยู่ในเหตุการณ์ไปกับเขาด้วยเขาก็เลยเลือกใช้ present tense นะครับอ่าโอเคเอาใหม่นะค่ำคืนนี้กำลังจะจบลงฉันเพิ่งจะเต้นรำกับคุณไปเป็นครั้งสุดท้ายนี่คือจบไปแล้วนะ แล้วก็บนถนนอันว่างเปล่าที่เราเดินไปเนี่ยเอ่ออันนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันได้อยู่กับคุณนะครับ so I might อันนี้สองประโยคถัดไปนะ so I might as well get it over คำว่า get it over เนี่ยก็คือคล้ายๆทำให้มันจบๆไปอ่ะ get it over with อะไรเงี้ยนะครับ คือประมาณว่าเช่นคุณกำลังเตรียมสอบอยู่เนี่ยนะแบบรู้สึกอึดอัดเหลือเกินว่าแม่งจะสอบวันนี้พรุ่งนี้แล้วโอ้ยทรมานเหลือเกินทำได้ไม่ได้ไม่รู้รู้สึกยังไม่พร้อมเลยคุณอาจจะนึกในใจว่าแม่งสอบสอบให้ไปเสร็จเสร็จสักทีวะอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นคือคำว่า get it over with อย่างเงี้ยนะอ่าก็คืออย่างเงี้ยครับเขาเลยบอกว่าโอ้นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้อยู่ด้วยกันเลยเว้ยสงสัยจะต้องทำให้มันจบจบไปสักทีนะ The things that I have to say won't wait until another day สิ่งที่ฉันต้องพูด จะไม่คงอยู่จนถึงวันจนจนถึงอีกวันหนึ่งอะนะครับ ก็โดยสรุปความสองประโยคสุดท้ายนี่คือว่าเออจะจะพูดอะไรฉันต้องรีบพูดวันนี้แล้วล่ะนะเพราะว่าพรุ่งนี้มันอาจจะไม่ไม่ได้เจอกันละนะครับเห็นไหมอ่าแล้วนี่คือสิ่งที่เขาพูดก็จะเป็นก้อนที่เป็นท่อนแยกนะครับ เขาก็พูดว่า You're a lady I'm a man นะครับ คุณเป็นสุภาพสตรี I am a man อันนี้ผมเดาว่าเขาคงจะเขียนเป็นเชิงยกผู้หญิงขึ้นนิดนึง แล้วตัวเองก็เหมือนเป็นเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ คุณเป็นผู้หญิงนะ คุณเป็นสุภาพสตรีอะไรเงี้ยนะครับเอ่อแต่ผมว่าเป็นคนธรรมดาเนาะทีนี้ประโยคถัดไปเนี่ย ผมมองว่าตรงนี้มันเป็นประโยคเดียวกัน ถึงถึงจะอยู่คนละท่อนแต่ว่า แต่ว่าจริงๆ ตรงนี้น่าจะเป็นประโยคเดียวกันนะลองถอดความดูนะ You are supposed to understand how these things are often planned to be นะครับ คุณก็น่าจะเข้าใจแหละ you are supposed to understand นะครับ คุณก็น่าจะเข้าใจแหละว่าเรื่องราวแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นไปยังไงนะครับ ก็เลยเดาว่ามันคงจะเป็นประเภทโอ้เธอเป็นหญิงสูงส่ง ฉันเป็นชายธรรมดาอยู่ก็น่าจะพอเข้าใจแหละนะว่าไอ้เรื่องราวแบบนี้มันไอ้เรื่องประเภทแบบเทพธิดากับยาจกอะไรแบบนี้นะส่วนใหญ่มันจะเป็นไปยังไงอะไรประมาณนี้นะ uh, you're romantic I'm a fool ก็ชมผู้หญิงว่าผู้หญิงก็เป็นคนคล้ายๆแบบหวานอะไรเงี้ยนะ ส่วนฉันก็เป็นแบบ fool ก็เหมือนกับ คือเราชอบมาแปลว่าเป็นคนโง่งี่เง่าอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คล้ายๆคล้ายๆอันเมื่อกี้แหละ คือฉันก็ก็เป็นธรรมดานะ เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง um, you you're you're the teacher I, I come I've come to school ก็เหมือนยกให้เขาสูงกว่านิดนึงยกให้ผู้หญิงสูงกว่านิดนึง ก็คือเหมือนกับเธอเป็นครูแล้วฉันก็เป็นนักเรียนที่มาโรงเรียนอะไรเงี้ยคือเหมือนศักดิ์ศรีฉันต่ำลงอ่ะ ฉันต่ำกว่าเนี่ยก็บอกว่าเนี่ย here I sit and hope you will love me ฉันก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็หวังว่าคุณจะรักฉันนะครับ Your pale magic ก็ยกย่องผู้หญิงอีกว่าโอ้ you ช่างมหัศจรรย์นะครับ Unlock my chain ก็ คงประมาณว่าเหมือนปลดปล่อยให้ฉันรู้สึก มีอิสระเสรีอะไรแบบนี้นะครับ chain มันแปลว่าโซ่ใช่ไหม unlock ก็คือปลดโซ่อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คงจะแบบเหมือนทำให้ ให้ฉันรู้สึกว่าแบบเออมีอิสระเสรีไม่ต้องถูกกดทับอะไรแบบนี้นะครับ เอ่อ nothing nothing venture nothing gain นะครับ เอ่อผมรู้จักคำว่า gain gain แปลว่าได้รับนะครับแปลว่า get ธรรมดานี่แหละ get get ธรรมดานี่แหละได้รับได้รับหรือ take อะไรแบบนี้นะครับ ส่วน venture เนี่ย ผมรู้จักในแง่ของว่ามันเป็นถ้าเป็นคำนามผมเข้าใจว่ามันแปลว่าบริษัทอะไรเงี้ย เช่นแบบ งานก่อสร้างชอบมี joint venture อะไรเงี้ยนะที่แบบหลาย ๆ บริษัทรวมกัน เปิดเป็นอีกบริษัทหนึ่งเพื่อรับงานก่อสร้าง ชิ้นนี้โดยเฉพาะอะไรเงี้ยนะครับก็เรียก joint venture แล้วก็อีกคำหนึ่งที่รู้จักคืออยู่ในคำว่า adventure ที่แปลว่าผจญภัยอะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่า venture ล้วนๆที่เป็น verb แปลว่าอะไรก็เลยไปเปิด dict ครับ ปรากฏว่า venture ตัวนี้หมายถึง เอ่อหมายถึงเสี่ยง take risk ที่แปลว่าเสี่ยงอะ take risk เพราะฉะนั้นจริงๆ ถ้าเกิดผมไม่รู้ว่าคำนี้แปลว่าอะไรนะ ผมเห็นคำว่า nothing venture nothing gain เนี่ย ผมก็จะเดาความหมายได้ อยู่แล้วและคิดว่าถูกด้วยก็คือ ไม่มีอะไรต้องเสียไม่มีอะไรต้องได้อะนะครับ คือไม่ได้ไม่เสียอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งก็โอเคก็ก็เวลาไปเปิด dict จริง ๆ ก็ยืนยันสิ่งที่เราเดาว่าถูกก็คือ ตรงนี้แปลว่าเสี่ยงใช่ไหมก็คือ ไม่มีอะไรต้องเสี่ยงที่จะเสียนะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะได้นะ คือมันเป็นเรื่องธรรมดามากนะ uh, and so I say with no restraint be mine be mine นะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นฉันก็เลยพูดออกไปนะครับ with no restraint restraint เนี่ยผมรู้จักมันในความหมายว่าหมายถึงผูกมัด ผูกมัดอะไรเงี้ยเป็นเงื่อนไขผูกมัดอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันก็แปลกๆไว้ฉันก็เลยพูด แบบ ไม่มีข้อผูกมัดว่า เป็นของฉันเถิดเป็นของฉันเถิดอย่างเงี้ยนะ เออมันก็จะดูแปลกๆเว้ยก็เลยไปเปิด dict ย้ำความหมายอีกทีว่า เอ่อ restrain เนี่ยมีความหมายอื่นไหมเอ้ามันมีเว้ย restrain อีกความหมายหนึ่งมันแปลว่า unemotional ก็คือไม่ไม่ได้ใส่อารมณ์เข้าไปอ่ะก็คือก็แปลว่าเออมันก็จะสอดคล้องกับกับข้างบนน่ะไม่มีอะไรต้องเสียไม่มีอะไรต้องได้มันเรื่องธรรมดามากเลยนะเพราะฉะนั้นฉันก็เลยพูดในเชิงแบบด้วยความจริงใจไม่ได้มีอารมณ์เข้ามาปนเลยนะว่าเป็นของฉันเถิดประมาณนี้นะคือ be mine be mine เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นอีกอารมณ์หนึ่งคือเป็นประเภทหื่นกามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่แบบโอ้ยเป็นของฉันเถิดอะไรแบบนี้นะฉันคือในฉากอาจจะเป็นแบบพระเอกละครไทยกำลังจะข่มขืนผู้หญิงแล้วก็บอกว่าฉันรักเธอจริงๆนะโปรดเป็นของฉันเถิดอะไรไม่ใช่นะครับเขาให้อารมณ์แบบว่าเนี่ยฉันพูดด้วยอารมณ์ปกติเลยนะคือแบบไม่ได้ใส่ความรู้สึกไม่ได้ใส่แบบหื่นอะไรทั้งสิ้นนะคืออยากให้เธอเป็นของฉันนะประมาณนี้นะครับผมก็เลยเนี่ยเนี่ยพอพอถอดความตรงนี้ปุ๊บผมเลยนึกถึงคำนี้แหละผมเลยนึกว่าโอ้พระเอกคนนี้แม่งแบบเจียมเนื้อเจียมตัวมากเลยนะเนี่ยอ่ะไปถึงท่อนสุดท้ายนะครับพอพูดไปแล้วใช่ไหมผู้ชายก็พูดว่า hard to answer I agree but then I've got to know ตอบยากแหละฉันรู้นะครับแต่ฉันก็จำเป็นต้องรู้นะครับ I'm not asking you to marry me just a little love to show ฉันไม่ได้ขอคุณให้แต่งงานกับฉันนะแค่แสดงให้เห็นว่ามีใจกับฉันสักเล็กน้อยก็พออย่างเงี้ยนะครับโอ้ไอ้คำว่า humble นี่แม่งวนกลับมาในหัวผมอีกแล้วนะครับ um, oh I know I could make you happy เอ่อโอ้ฉันฉันน่ะแน่ใจว่าฉันจะทำให้คุณมีความสุขได้แน่ๆนะครับ uh, so the things that I have to say won't wait until another day เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฉันต้องพูดนะที่ฉันต้องพูดนะมันจะไม่รอจนถึงวันพรุ่งนี้แล้วล่ะนะคือก็ต้องพูดตอนนี้แหละนะครับอ่ะความหมายเป็นไงดูลึกซึ้งโอเคไหมแล้วก็ดูถ่อมถ่อมตัวดีนะผู้ชายเนาะแล้วก็บอกรักผู้หญิงโดยแบบไม่คาดคั้นด้วยนะแต่แค่แบบเอออย่ารังเกียจฉันก็พออะไรเงี้ยนะตรงแถวๆเนี้ยนะครับโอเคไหมดูเป็นเจียมเนื้อเจียมตัวดีนะดูเป็นสุภาพชนดีโอเคนะครับอ่ะตอนนี้รู้ความหมายแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปรอบที่สามกันฟังอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็ลองดูซิว่าคุณรู้สึกกับเพลงนี้ดีขึ้นไหมนะครับ